สวัสดีครับแม่ครูคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ครูครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ว่าสิมา หลังจากที่ส่งแล้วนะ
จ้า
หลังจากที่ส่งเรียบร้อยแล้ว มีบางท่านบางคนเพิ่นบ่เข้าใจอยากให้แม่ครูสรุปให้แน่
ค่ะ จ้า
ว่าสิให้สรุปให้แน่
อันมื้อนี้ใจบุญมาบ่ฮะ
มาอยู่จ้า
อ๋อใจบุญอันพอดีอัน FC ของแม่ครู่กับหมู่เนาะอันเพิ่นสั่งคิมแม่เอา จังใดก็เอามาให้แม่ครู่ได้เด้อเดี๋ยวแม่ครู่สิได้บอกเพิ่นจังซี่ละ
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วดูมา
ถ้าว่าสั่นก็เอาเบอร์โทรให้แม่ครู่ได้เด้อสิได้เอาให้เพิ่นค่ะเพราะว่าสั่งมาหลาย
ค่ะ ค่ะค่ะ โอ
แม่ครู่จนขานรับโทรศัพท์เลยเห็นไหม
้
ปาดอันว่าน้ำแม่ครู่ตะวันก็ขาวอีเลียนนั่นล่ะ ก็อันไทบ้านเพิ่นก็ขอหลายอยู่เพิ่นว่าหนาแม่หนารู้สึกว่ามันใสขึ้นเพิ่นว่าเนาะมีท่วงหลายๆคนเนาะค่ะ อันเฒ่าแก่นแม่บ่เคยย่องจักเที่ยอยู่มาอยู่นำกันตั้งหลายปี8 ปีย่องว่าอันแม่ครู่คืองามขึ้นว่าซั่นคือหน้าใสขึ้นพะนะ
ค่ะ
อยู่มาโดนๆอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อจ้ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูเอามาให้ค่ะ
ว่าคันเป็นแนวนี้เฒ่าเจ้าท่าโปะหนาๆเขาด้วย ท่าหนา
จ้ะมันอันนั้นมันค่อยๆจางผู้ใดเป็นฝางก็ค่อยๆกะมื้อนี้เนาะเฮาก็ได้ ส่ง มื้อนี้แม่ครู่ก็ได้ส่งตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะแล้วก็ ที่แม่ครู่บอกเนาะค่ะว่า ตัวเลขของปู่ดำที่แม่ครู่มองบ่เห็นชัดคือเลข4เนาะค่ะ
ๆครับ
มื้อนี้ส่งก็ซึ่งก็ยังเป็นเลข4อยู่คือเก่าเนาะค่ะแล้วก็ ปกติแล้วก็สิจับลักใส่กันนำพระอาจารย์ผู้หนึงเนาะค่ะถ้า FC เก่า สิรู้ว่าเลขสูตรทางช่องคืออะไรเนาะค่ะก็คือเลขของพระ อาจารย์ ผู้นี้เนาะค่ะอาจารย์รับผู้นี้เนาะค่ะที่ แม่ครู่ ได้ไปเอาน้ำเพลินมาตลอดปีเนาะค่ะที่เคยบอกเนาะค่ะ แม่ครู่ก็บ่ได้ปิดบังเนาะค่ะซึ่ง ก่อนสิไปหาเพิ่นแม่ครู่ก็บอกว่าเราทำพิธีครั้งแรกเห็นลางๆนะคะเห็นลางๆว่าอยู่ที่4เนาะค่ะเฮาเฮ็ดมือนี่ ที่ว่าเห็นที่4คือโตตัดเด้อค่ะแล้วเฮามาเมืองว่าเลขของปูดำที่ตัดแมน4บ่เนาะค่ะ เป็น4เนาะค่ะ มื้อนี้เห็นชัดเจนละแม่ครู่กับย่านทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะพลาดแม่ครู่ก็เลยได้ให้ลูกศิษย์ลูกหามาบ้านแม่ครู่เนาะค่ะเฮาจัดผู้เดียวมันก็สิบ่ครบคือจังหวัดที่แล้วเนาะค่ะวันนี้ครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็สวยงามเนาะค่ะสวยงามเนาะค่ะ
อืม
แม่ครู่ก็ได้ถ่ายพิธี ถ่ายการจัดดอกไม้ลงในกลุ่มเรียบร้อยนะคะ เพิ่นตัดอยู่ที่4เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าให้เอาถิ่มคือเก่าค่ะ ให้เอาถิ่มคือเก่าละเฮาก็มาเมืองอีกเนาะค่ะ FC เฮาก็มาเมืองอีกว่า ที่เพิ่นบอกว่าเอาถิ่มนี่มันจะมาอีกบ่เนาะค่ะ มันจะมาอีกบ่มันสิมาหรือมันสิ บ่มาเนาะค่ะสำหรับเลข4เนาะค่ะ แม่ครู่ก็ยังมั่นใจอยู่คือเก่าค่ะค่ะดับปูบอกเนาะค่ะแม่ครู่ก็จะเสื้อครู่บาอาจารย์เนาะค่ะ ก็คือถ้ามันมีติดซีแม่ครู่จะบ่เอาเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางย้ำเด้อค่ะว่าแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ผู้ใดมากกะจัดบ่มากกะพานเด้อค่ะ เลข4คือตัดทิ้ง เลขของปู่ดำมี3มี1มี9เนาะค่ะ ให้ฮู้ว่า9กับ6ตัวเดียวกันเนาะค่ะสำหรับเลขของปู่ดำเนาะค่ะ อันนี้คือเลขหลักเนาะค่ะ หลายๆคนเนาะค่ะ FC หลายๆคนก็จะฮู้ว่า เลขหลักตัวใดเนาะที่มันตัดทิม นี่เด้อค่ะ ตัดตัวนี้ ตัดเลข4เด้อค่ะ ตัดเลข4เนาะค่ะ ก่อนหน้านั้นเนาะค่ะ ก่อนหน้านั้นเพิ่นจะวงเนาะค่ะ เพิ่นจะวงให้อยู่815เนาะค่ะเพิ่นจะวงให้815ซึ่งเฮาเฮ็ดพิธีมือนี้เนาะค่ะเฮ็ดพิธีมือนี้เนาะค่ะ เพิ่นสิให้อยู่ที่39ค่ะ39 39เป็นตัววง ลากา39เป็นตัวหลอกพร้อม เพิ่นว่าจังสี่เนาะค่ะแม่ครู่จะเว้าตามที่ลูกศิษย์บอกนะคะว่า ปู่บอกว่า วงที่39เป็นตัวหลอกเนาะค่ะ
อธิบายตัวหลอกจังหน่อยนะครับโทษนะครับให้แทรกนะ
ตัวหลอก
คำว่าตัวหลอกอธิบายเนี่ยหมายถึงจังไดครับ
ตัวหลอกให้จำไว้นะคะ เลขปู่ดำ9กับ6ตัวเดียวกัน เลขปู่ดำจะขึ้นหรือลดแค่1แต้มเนาะค่ะ แม่ครู่จะอธิบายแค่นี้เนาะค่ะ คือแบบว่า ลดหรือเพิ่ม1แต้มเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้เนาะค่ะ ลาห้ามาเมืองอีกตัวเลขตัวหนึ่งเนาะค่ะ แต่จะบรุษจากนี้เด้ จะบรุษจากนี้เนาะค่ะ การทำพิธีของปู่ดำแต่ละครั้งเนาะค่ะเขาจะมีการจัดขันเนาะค่ะ เฮ็ดขันขึ้นมา แต่งขันของปูเนาะค่ะขันนี้เราจะทำเฉพาะพิธีกราบไหว้ขอพรปู่เนาะค่ะ คือขอตัวเลขจากเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ตัวใดล่ะ เวลาจัดตัวเลขนี่ ลูกศิษย์น่ะ แต่ละคนน่ะ เขาบอคนที่จัดนี่ เขาบอมักตัวเลขอยู่แล้วค่ะ
ครับครับครับ
เขาจะบ่มักตัวเลขเนาะค่ะ แต่ว่าเขาจัดคนละคนเดียว คันนี้กับอีกคันหนึ่งคันนี้กับคันหนึ่งอันนี้เป็น number บัตร เป็นเงิน
Number ธนบัตร
ธนบัตรนะคะเป็น number ธนบัตรเนาะ อันนี้ของปู่ดำ number ของปู่ดำเนาะค่ะ จะเป็นเงินที่เฮาแต่งขัน เงินที่เฮาแต่งขันมันอยู่ที่552 บาทเนาะค่ะ
ครับ
552 บาทขันของปูขันซื้อที่อยู่52 บาท ค่ะ ขันซื้ออยู่ที่1859เด้อค่ะมึงดีๆเด้อค่ะ แล้วก็ขันปูอยู่ที่851นี่ค่ะ ขันปูนะคะขันปูอยู่ที่851ขันซื้ออยู่ที่1859เนาะค่ะ
ตรงกันต้น
ค่ะก็ให้ FC จับเอาเด้อค่ะ ย้ำเด้อค่ะว่า คนที่จัดขันเนาะค่ะเราทำพิธี2 ครั้งเราจะไม่ให้คนที่จัดขันเนาะค่ะ เป็นคนคนเดียวกันซึ่งขันครั้งแรก แม่ครู่จะให้คำผ้าผ้าโชคเนาะค่ะเป็นผู้กัดเป็นผู้จัดขันให้เนาะค่ะแล้วซึ่งมันขาดบักนาด มันขาดขันเก้าเนาะค่ะมันก็เลยแต่ว่าก็ได้ตัวเลขมาเนาะค่ะตัวเลขตัวนี้ ได้ตัวเลขแล้วนะคะ ได้ตัวเลขตัวนี้ได้8ได้9ได้5ได้1อันนี้เที่ยแรกที่เฮาเฮ็ดพิธีเนาะค่ะ อันนี้เที่ยแรกที่เฮาเฮ็ดพิธี เลขหลักเพิ่นให้มาตอนแรกแม่ครู่เห็น4แต่มันล่างขีดเส้นใต้อยู่แต่มันล่างเนาะค่ะ แม่ครู่เคยบอกแล้วว่าแม่ครู่ เห็นอยู่ แต่มันไม่ชัดเจนเนาะค่ะและซึ่งเขาจะไปจับหลักใส่กันกับพระอาจารย์อยู่แล้วเนาะค่ะเราก็จะไปจับหลักใส่ทางช่องเนาะค่ะสิอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะคือตัดถิ่ม จ้ะตัดถิ่มเนาะอันนี้คือตัดถิ่มเนาะ เลข4ตัดถิ่มเนาะค่ะให้สังเกตตัวนี้เด้อ FC สังเกตว่ามี8มี9มี1มี5เนาะค่ะแต่งขัน คนที่แต่งขัน เนาะค่ะ แม่ครู่จะเอามาลูกศิษย์จะเอามาแต่กาฬสินธุ์ซึ่งเขาจะบรู ก็จะขึ้นตัวนี้ทันทีเนาะค่ะ ขันทุกครั้งถ้าผู้ใดติดตามแม่ครู่เนาะค่ะ ขันก็จะอยู่ออกตามที่เพิ่นให้ ตัวเลข ที่เขาได้มานี่มันเป็นตัวเลข ธนบัตรนะคะที่เขาแต่งขันเนาะค่ะเขาเอิ่นค่าคู่เนาะค่ะค่าคู่ ก็ได้คือกันก็ได้851อันนี้ของขันของปูดำเนาะค่ะนี่ตัวนี้คือขันปูดำอันนี้ขันซื้อ คืออย่างเนาะค่ะ ซื้อขันซื้อนี่หมายถึงลูกศิษย์เอกของปู่ดำคอยดูแลเนาะค่ะรับใส่ปู่ดำเวลาเพิ่นลงเนาะค่ะเขาเอิ่นขันซื้อเนาะค่ะเวลาแม่ครู่ไปรับขัน แม่ครู่จะไปรับขันพร้อมกันกับซื้อเนาะค่ะ จึงแต่งออกมาแล้วก็เป็นตัวนี้ เนาะค่ะ มันเป็นเลขปู่ทั้งนั้นเนาะค่ะ เพิ่นว่องไห้ มือนี่เพิ่นว่องไห้39ค่ะ อ๋อเลขของปู่ดำงวดที่แล้วก็งวดนี้บ่หนีกันหลายเด้อค่ะเปลี่ยนแค่ตัวเดียวสังเกตดูเด้อ สังเกตมึง งวดที่แล้ว มี9มี0มี8มี5อยู่ข้างบน เนาะค่ะงวดนี้มี9มี1มี5มี8อยู่ข้างบน8กับ5สลับกัน1เปลี่ยนอยู่ที่0เนาะ0หาย1มาค่ะบัดนี้เฮามามึง ว่ามันสิเป็น8 8 5 1หรือว่า8 1 5หรือมันสิเป็น9 1 5หรือว่ามันสิออกแบบนี้8 9 5ของกู ของซื้อเนาะค่ะมันจะเป็น2เบอร์แต่มันก็อยู่ใน4ตัวคือเก่า
อยู่ในสี่ตัวนี้
จ้ะอยู่ใน4ตัวคือเก่าเนาะค่ะ
ครับ อยู่ในสี่ตัวเลขธนบัตรนั่นละเนาะ
แมนค่ะ
ครับ
บ่ไปใส่เลขปู่ดำถึงจะทำพิธีกี่ครั้งท่านก็จะไม่เปลี่ยนเนาะค่ะจะบ่เปลี่ยนจะบ่ไปใส่แต่ให้รู้ว่าลดหรือเพิ่ม1แต้มนะคะเลขมีปัญหาเหมือนกันนะคะก็คือลดหรือเพิ่ม1แต้มเลขปู่ดำตัวอื่นไม่ต้องตีจะตีได้แค่9กับ6ค่ะ ถ้าไผบ่เข้าใจเนาะค่ะถ้าบ่ชัดเจนตอนที่ปู่ลงมาเนาะค่ะ กะแม่ครู่ก็เลยมาบอกเนาะค่ะมาบอกว่าปู่เขียนโตใดละปู่ว่าจังใดจังเสียนแม่ค่ะก็เลยไม่เฮ็ดให้มันชัดเจนเนาะค่ะ ซึ่งเวลาส่งมันอาจจะ บ่ชัดเจนเนาะค่ะ
ครับ
อาจบ่ชัดเจนอันนี้ก็เลยมาอธิบายให้ชัดเจนเนาะค่ะ แต่ ถามมึงก่อน อันนี้เพิ่นเอิ้นเลขขี้ตัว เนาะค่ะเฮามามึงโค้งสุดท้าย ว่าเพิ่นสิเป็นเลขขี้ตัวอีหยังเฮาจังซี่เนาะค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะถ้าผู้ใดอยู่ในกลุ่มของแม่ครู่เนาะค่ะที่อยู่ในแอดไลน์อยู่นั่นก็จะบอกว่าเลขตัวนี้เลขขี้ตัวคือกัน
ครับ
อ๋อบอกผู้ใดก็ว่า39ให้กลับหัวด้วยเนาะค่ะแต่งวดนี้คือเป็น39คือเก่า แต่เพิ่นบ่ได้ให้39เด้งวดที่แล้ว แต่39เม็ดเดียวครั้งสุดท้ายเนาะค่ะโค้งสุดท้าย จังมามึงกันอีกรอบนึงเนาะค่ะ
เนาะ เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะ
โอ้
กะสิ
ก็คือสิเข้าใจนะครับพ่อพี่น้อง FC ก็ได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ทำพิธีบางนึงน่ะมีการไลฟ์สดแล้วบัดนี้ภาพมันบ่ชัดนะครับก็เลยมีการทำคลิปนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ให้เบิ่งอีกรอบนะครับแล้วก็มีให้แม่ครูเนี่ยอธิบายว่าที่จริงแล้วมันเป็นจังไดจังไดจังไดจังซี่นะ
ค่ะ จ้า เลขตัดเพิ่นเนาะค่ะเลขตัดเพิ่นคือเลข4เด้อรอบนี้เนาะ
เลขตัดทิม
เลขตัดถิ่มเด้อค่ะ อันนี้เลขตัดถิ่มเด้อค่ะ เป็นเลขตัดถิ่มเลข4ตัวเดียวตัดถิ่มเนาะค่ะแล้วเฮาก็มาเมืองเนาะค่ะแม่ครู่กับชะมึงคือกันคือ FC ว่า4มันสิมาบ่เนาะค่ะ แต่หมายถึงว่าแม่ครู่มึงเนี่ยมันสิมาบ่หมายถึงว่าปู่เพิ่นบ่ให้มาเนาะ
อืม
บ่มี แม่ครู่สินั่งมึงว่ามันจะมาคือบ่มาจังซี่แม่ค่ะ แต่ว่าถ้าเลขติด4สำหรับของแม่ครู่เนาะค่ะจะไปจับลอตเตอรี่เนาะค่ะแม่ครู่จะบ่เอา4เลย ตัดถิ่มค่ะ
อืม
แม่ครู่บ่เอางวดที่แล้วแม่ครู่ก็ตัด2ถิ่มเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มี เนาะค่ะก็เลยสิตัดถิ่ม ค่ะ กะมื้อนี้เนาะค่ะแม่ครู่ ให้ลูกให้หลานมาเฮ็ดช่อง YouTube เนาะค่ะจังใดก็ฝากช่อง บุญนำโชคเด้อค่ะฝากแน่อันมึงของแม่ครู่แล้วกับมึงของอันบุญนำแม่เด้อค่ะบุญนำโชคของอันหลานแม่ครู่เองค่ะ จังใดก็ฝากให้แน่เด้อค่ะเพราะอันคืนแน่เดี๋ยวนี้ก็มีอัน 7-8 คนนี่ล่ะมึงเพิ่นอยู่กะจังใดผู้ใดเป็น FC แม่ครู่ก็กดให้ร้านอันแม่ครู่นำแน่เด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อค่ะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำแน่เด้อค่ะอันละข้างอันเป้งๆเหมือนแม่ค่ะกดให้นำแน่ค่ะ อันร้านพ่อได้อยู่นำอัน แม่ครู่แม่ค่ะพ่อได้ใส่ได้สวยก็เฮ็ดอยู่นำกันนี่เนาะค่ะถ้าอัน FC บ่กดให้นี่เขาก็สิหนีจากแม่ครู่แม่ครู่ก็สิบ่มีผู้ซอยแม่ค่ะจังใดก็ฝากแน่เด้อ